อ่ะสวัสดีครับ นี้ก็มาอยู่กับอีเวนต์วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลา festival โคตรนานรอ อุ๊ย อ่า ตั๋ว สามสิบ เครื่องราง เฮ้ย ได้ดีนะเนี่ยทำไปเล่นไป อันนี้ก็ดีนะ โอ้อันนี้ก็ดี อุ้ย อยากได้แน่เนี่ย ห้าพันเมตร หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่งนี่ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ โอ้โหรับประกันคาร์ดเอ อันนี้ใช้กุญแจนะครับ ยังมี ยังมีเพชรอีก สี่พัน เดี๋ยวค่อยมาเปิด โอ้ได้ไม่ดีเลยอ่ะ โห สามหมื่น สามหมื่นอีกแล้ว สามหมื่นอีกแล้ว ยี่สิบเมตร โอ้ อันนี้หนักเลย เดี๋ยว รับของขวัญกัน หนักเลยอะ <laughs> สามพัน เพชรสิบเม็ดแรกสามพัน หมื่นหนึ่งยังไม่เท่าไหร่ ได้พวกจี้ก็ดีนะ ตัวก็ดี เอ้ย เดี๋ยว เลย นี่เปิดเลยครับ อ่ะ มันเอาไว้ขายได้ เนี่ย ได้ไม่ สุ่มๆไปเลย ไม่แต่เงา อยากได้พวกหมื่นเพชรนะ เพชรมีสามพันห้าจะสุ่มให้ได้จนเหลือสามพันแล้วกัน ลูกบาศก์ ไม่รู้มันมีอะไรดี ลูกบาศก์ลาย โหแต่ได้เงินหมื่นนี่ไม่คุ้มมะเนี่ย เปลี่ยน S บวกก็ดีนะ ได้ S บวกก็ดี คนก็ได้เยอะทำไมผมไม่ได้เลยอะ เนี่ยสามพันเพชรเนี่ย ยี่สิบ โหลูกบาททองไม่อยากได้เลยโคตรกาก โอ้โหมาจังเลย เหลืออะไรแล้วอะ สามพันสาม เฮ้ย A บวกก็ไม่ดีอันเนี้ย ได้แต่ A บวก เดี๋ยว โอ้สามหมื่นเพชรสิบเม็ดก็ได้อยู่นะ ตรงนี้จน เดี๋ยวรู้สึกดวงไม่ดี ขายนี่ว่าขายการ์ด
สถานที่ฝนตกอ่ะ ไม่ว่าขนม
เดี๋ยวลองขายก่อนว่าได้เปล่า นี่นี่นี่เอาตังค์แล้วกันแล้วกันตังค์ขายแล้วกัน อ๋อได้ขายได้นะ
เดินอยู่โรงงาน
ฟังเขารู้เรื่องนะ
อยู่สองวันไม่เห็นหน้า
มันอยู่เหรอ
ไม่หยุดเลย
ว่าที่โทรไปทำงาน
เหลืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่
สามพันสาม
แล้วมันอยู่
มา
เพราะมันอยู่
ห้าหมื่น
มาทำงาน
ยี่สิบ ทำไมโอ้โหคนอื่นเขาได้เยอะทำไมผมไม่ได้เลย
ฝนตกเปล่า
ไม่ได้เลย
ตกเหรอเออว่าว่า
ไม่ได้เลยโอ้โหไม่ได้เลยจริง
ฮะ ตกเยอะป่ะ เออนึกว่าถ้าไม่ตกแล้วไปรดน้ำขนุน
ผู้ผ่านเพชรก็ไม่อยากได้นะ
เออว่างมา มาเมื่อไหร่
โอ้โหเพชรห้าเม็ด
เออเขาว่าไงอ่ะ
มาทำเพื่อ สิบเม็ด
เหรอ
มาทำเพื่อ
เออแล้วมันกลับเลยไง
การ์ด
ไปกับมัน
ใช้ได้อยู่โอ้โหเจ็ดพันเอามาทำเพื่อ
มันเอารถมาเหรอ
เออการ์ด
เหรอก็แม่ไม่ได้ฟังเหรอมาไหมอ่ะ
สิบเม็ด
อ่าไม่ถามว่องเลยเหรอ
โอ้อันนี้เอามาเรื่อยๆเลยอันเนี้ย
มึงอ่ะเออ
เออกำไรเอ้ยทุน เอามาทำเพื่อ
พอแล้วบอกกินเหล้าบ่อยๆก็มารัก
แล้ว
เอามาทำเพื่อ
ไอ้นักว่องไปมั้งป่ะ
เออ
เหรอ มันนึกว่ามารักมึง
เออ ได้อยู่ เอามาทำเพื่อ
กูเห็นข่าวว่ามึงกินเหล้าหน้าดูเลยพักนี้
ห้าหมื่น
จริงเปล่า
เอามาทำเพื่อ
ก็เห็นคนบอก นะคนแถวๆนั้นแหละ เออ
จะไม่ได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
<laughs> เออดีแล้วที่หลังเออทีหลังก็ไม่ต้องไป
เอามาทำเพื่อ
ทีหลังก็ไม่ต้องไปนะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ทีหลังมันโทรมาก็ไม่ต้องไปคิดมาก เออจะได้ไม่ปวดหัว
อีกครั้ง
เออเออแค่นี้แหละ
มาทำไมเพชรยี่สิบไม่อยากได้ อยากได้พันเพชรเนี่ยพันเพชรเนี่ยมาหน่อย หมื่นหนึ่ง
เอา
โอ้โห หมดแล้วเดี๋ยวรับของ
นะอะไรนะของ
ได้ของไม่ดี
แต่มันไม่ดูแลของลูกแมวมา เอาตอนนี้มันไม่ดุแมวไป
รับประกันคาร์ดเอสก็ดีนะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเลย
ก็มี ก็มีลูกจมูกไม่ดีไงนู่นหรอกว่า
พวกแพ็กการ์ดเก็บไว้นะเก็บไว้รออีเวนต์
ดูอย่างนี้เรา
อีเวนต์จากการ์ด
เล่นหัวนะหัวห้องหัวห้องบ้านไม่เลี้ยง
อยู่บ้านดีกว่า
อยู่บ้านนู้นก็ต้องหาแมว
ไม่ได้กำไรคืนเลยนะ
ของด้วย
ตกเยอะเลยค่ะ
ขายแบบเนี้ย
เออ มันขายกันแถวคนไหน
ผมสั่งฟ้าแล้ว แล้วจะไม่มีเสียงฟ้าลั่นเลย
ได้ทองทองก็คุ้มนะเพชรห้าสิบได้ทองห้าหมื่นเนี่ย สามหมื่นก็คุ้ม
ขายหมดขายขนมปังเนี่ยอ้วน นะ มันบอกว่าขายขนมปังเนี่ยมันอ้วน
เหมือนกัน
สามพันแล้ว
สองพันนี่ไม่คุ้มเลย
มันบอกมันกินขนมปังแล้วอ้วน
หนึ่งแสนทอง สุ่มไปเรื่อยเลยว่ะรอให้โอ้ย โอเคครับ พอกันดีกว่าเดี๋ยวมาสุ่มให้ดูใหม่